เหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยที่ไปเจอศพถูกฆ่าแบบมีเงื่อนงำอยู่กลางไร่อ้อยคุณผู้ชม ซึ่งคนตายเนี่ยจริงๆมียาเสพติดเหมือนกันนะ
ครับ
เกี่ยวข้องกับเรื่องยาค่ะเปิดภาพตอนนี้ที่เกิดเหตุหน่อยไร่อ้อยดินพื้นที่อำเภอแก้งสนามนางคุณผู้ชมคะแล้วก็มันมียาบ้าตกอยู่แล้วน่าจะตกลงมาจากรถ จุดตรงเนี้ย โดยรอบมันเป็นไร่อ้อยหมดเลยมันจะมีกล้องวงจรปิดก่อนหน้านี้รถมอเตอร์ไซคันนี้ขี่ออกมาจากบ้านตอนเช้า
ครับ
ตอนแรกเนี่ยมันมีรถกระบะคันนึงขับอยู่ในซอยด้วย ตำรวจกำลังสงสัยว่าธนพลน่าจะมีการนัดแนะกับใครในไร่อ้อยเพื่อจะมาส่งยาหรือเปล่า
นี่ ธนพลคือคนตายนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็ขับรถเนี่ยมอเตอร์ไซค์วนไปวนมาหลังจากนั้นมีรถกระบะปริศนาหนึ่งคัน
ค่ะ
ขับตามกันออกมา
สุดท้ายแล้วตรวจสอบรถคันนี้ไม่เกี่ยวน่าจะเป็นรถจากต่างถิ่นแล้วขับเข้ามาในช่วงเวลาเดียวกันโดยบังเอิญคุณผู้ชมคะแต่คนที่เกี่ยวน่าจะกลับไปที่ไร่อ้อยเพราะเมื่อวานนี้ชาวบ้านให้ข้อมูลกับเราบอกว่า พื้นที่ตรงนี้มักจะมีปัญหาเจ้าของไร่อ้อยเคยแจ้งความคนตายเอาไว้ในธนพลว่าธนพลเผาไร่อ้อยเขาคุณผู้ชมแต่มันไม่มีหลักฐานเคยไปโรงพักและไปแจ้งความกันนะคะแต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ วันนี้ตำรวจเลยคุมตัวผู้ต้องสงสัย6รายไปสอบปากคำอ๋อเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเห็นบอกว่ามีการทำลายหลักฐานด้วยนะเพราะว่าช่วงเช้าน้องอ้อไพจิตรลงพื้นที่พร้อมกับ <coughs> ชุดสืบคุณผู้ชมคะที่แก้งสนามนางแล้วก็ภูธรภาค3หาหลักฐานเพิ่มมีการวัดระยะจำลองเหตุการณ์ยิงแล้วก็หาปลอกกระสุนปืนเพราะเมื่อวานนี้ไม่เจอคือเจอไม่ครบสุดท้ายแล้วเชื่อว่าคนร้ายวนกลับมาอีกรอบหนึ่งเพื่อมาเก็บปลอกกระสุนปืนไป
อ๋อ
เพราะวันนี้เจอแค่ปลอกเดียวแต่ยิงทั้งหมด3นัด อีก2นัดหายไปไหนทั้งที่เขาตายในจุดเดิม แล้วถามว่าไร่อ้อยไอ้พื้นที่ตรงนี้ที่บอกว่าจุดที่ไร่อ้อยถูกเผามันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าจริงๆก็คือไม่ได้ใกล้กันมากห่างจากจุดนี้ไปประมาณ300เมตรคุณผู้ชมสรุปแล้ววันนี้ตำรวจเลยคุมตัวคนที่เกี่ยวข้องกับไร่อ้อยมาสอบปากคำค่ะ
6 คนด้วยกันฮะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าเจ้าตัวบอกว่าผมมีพยานบุคคลชัดเจนผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายผมไม่รู้หรอกว่า ธนพลเองเนี่ยนะตายยังไงวันนี้แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องสอบทุกมิติเพราะคุณเป็นคู่ขัดแย้งกันมีคุณประสิทธิ์เจ้าของไร่อ้อยตรงจุดนี้แล้วก็ภรรยาของประสิทธิ์เจ้าของไร่อ้อย มีในส่วนของเพื่อนคือในเอภรรยาในเอแล้วก็อีก2คนรวมเป็น6คนก็คือแก๊งเพื่อนแล้ววันนี้ตำรวจคือเค้นสอบนานมากครับคุณผู้ชมจนสุดท้ายแล้ววันนี้มันก็เลยรู้ว่าพิกัดสุดท้ายก็ต้องดูตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นทางด้านคนตายขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยออกมา ช่วงเวลาประมาณสัก 10 โมงกว่าๆมั้งถูกไหมฮะเนี่ย9โมงกว่าๆเกือบ10 โมงธนพลยังขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่นี่คือวินาทีสุดท้ายที่เจ้าตัวยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นแล้วแต่ละคนที่โดนสอบปากคำ วันนี้ให้การเหมือนกันหมดเลยนะ มันมีไฟไหม้ไร่อ้อยพอดีพวกผมก็เลยไปช่วยกันดับไฟที่ไร่อ้อยไม่รู้ไม่เห็นว่าทางด้านของธนพลน่ะตายยังไง
แต่วันนี้มันมีพิรุธเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้ฟังมันมีความขัดแย้งกันคือเราไปเจอกับชาวบ้านคนหนึ่งก่อนชาวบ้านเขาบอกว่าคนเจอศพเนี่ยคือพี่เขยแต่หลังจากที่เจอศพพี่เขยของธนพลไม่ได้แจ้งตำรวจทันทีแต่กลับวิ่งไปดับไฟที่ไร่อ้อยประเด็นคือกำลังจะบอกว่าแบบนี้วินาทีนั้นเนี่ย พอเขาเจอศพของธนพลโดนยิงแล้วธนพลก็นอนคว่ำอยู่กลางพื้นกลางลานแบบนั้นนะคะเปิดภาพตอนที่เจอศพนิดนึง ธนพลโดนยิงคว่ำอยู่ตรงนั้นแต่เป็นจังหวะที่ชาวบ้านน่ะวิ่งข้ามศพไปเลยคือไม่มีใครสนใจว่าธนพลโดนยิงตาย
ก็คือศพอยู่ตรงนี้ถนนเขาก็วิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยเหรอ
พวกเจ้าของไร่อ้อยอะค่ะเขาไปโทรศัพท์ตามเพื่อนมาทุกคนก็คือไม่สนใจเลยว่าใครจะฆ่ากันตายเขาไปดับไฟในไร่อ้อยกัน
อ๋อ
ทางด้านของชาวบ้านท่านนี้ก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่วินาทีนั้นคนที่ถูกคุมตัวไปสอบปากคำคือ6คนที่อยู่ในจุดเกิดเหตุพากันช่วยกันดับไฟตรงไร่อ้อย แล้วก็ศพที่อยู่ตรงนี้ไม่มีใครสนใจข้ามไปเลยลองฟังเสียงชาวบ้านค่ะ
6 คนที่เขาเอาไปตรวจลายนิ้วมือ
ที่ว่าเนี่ยหูหูหูมีหยังนี่นะ
อ่า
เขาไปดับเพลิงช่วยกันนะ
ทำไมถึงเอาไปตรวจเขาบอกไหม
ก็บ่รู้กัน
บ่รู้คือกัน
เขาก็เพิ่นเห็นศพแล้วเพิ่นไปมอดไฟก่อนแต่มาซอยเพิ่นแต่
ย่านไฟไหม้อ้อยหมด
ว่าไฟใหม่แต่ว่าเพิ่นเห็นคนตายแล้วแต่เพิ่นรีบไปมอดอ้อยว่าเพิ่นบอกเองเนี่ยเจ้าของมันบอกเองอันนี้ก็บ่รู้จ้ะ
เขาสงสัยเหรอว่าเซตนั้นเป็นคนก่อเหตุ
อันนี้ ก็บ่รู้บ่มีนะ
มีไหมจ๊ะ
บ่มี
บ่จ้ะบ่มี
บ่มี
คือไม่มีใครเห็นว่าเขาเป็นคนเผาไหม
จ้า จ้าแต่เขามุ่งใส่ผู้เดียว
แต่เขามุ่งมาที่
จ้าคนเสียชีวิต
พี่ยัน
จ้า
ว่าเป็นคนเผา
จ้า
ทำไมเขาพุ่งมาที่พี่ยันนะจ๊ะ
อันนี้ก็บ่รู้คือกันจ้า
อ๋อ
นี่ แล้วยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนเผาคุณผู้ชมขึ้นดูจุดเกิดเหตุขึ้นมาเต็มๆจอหน่อย จุดด้านล่างเนี่ยคุณผู้ชมฮะเป็นจุดที่ไปเจอศพของธนพล แล้วคุณฟ้าคุณเห็นไหมมันจะเป็นถนนใช่ไหมตรงเส้นตรงสีแดงๆนะฮะจุดเจอศพนะฮะคุณผู้ชมที่เป็นหัวกะโหลกนะไอ้นั้นก็คือถนนจุดที่ไปเจอร่างและเขาก็วิ่งรถกัน มาตรงจุดที่ไร่อ้อยพบว่าถูกเผาด้านล่างที่เราขึ้นเป็นลูกไฟเอาไว้ก็ห่างกันประมาณสัก300กว่าเมตรแต่จุดที่ไปเจอศพธนพล มันดันไปอยู่ใกล้ๆกับบ้าน ของประสิทธิ์เจ้าของไร่อ้อยไงเขาก็เลยบอกว่าคุณประสิทธิ์ คุณเป็นคู่ขัดแย้งกับธนพลแล้วคุณจะไม่รู้จริงๆเหรอคุณจะไม่ได้ยินเสียงปืนเลยเหรอในขณะตรงนั้นเพราะว่าจุดที่ตายกับบ้านของคุณมันอยู่ติดกันเลยนะวันนี้ฮะคุณผู้ชมเราไปเจอกับทางด้านของ คนเลี้ยงวัวคนหนึ่งก็แล้วกันบอกว่าหลังจากที่มีการเจอกันเนี่ยลงไปจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนฮะ โดยมีการบอกเหมือนกันว่าตอนนั้นอยู่ที่คอกวัวใกล้ห่างจากจุดที่เจอศพประมาณสัก500 เมตรได้เจอกับเมียคนเลี้ยงวัวบอกว่าเนี่ยผัวออกไปไร่พาวัวไปกินหญ้าหลังจากนั้นบอกว่าเมื่อวานเนี้ยผัวตัวเองก็เล่าให้ฟังนะ เขายิงกันเขาบอกประมาณ10 โมงตอนนั้นกำลังเลี้ยงวัวอยู่ที่คอกห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสัก500 เมตรได้ยินเสียงปืนเนี่ยดังขึ้น3 นัด แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าอะไรยิงกัน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามีการเผาไร่อ้อยก็ยังงงอยู่เลยว่าตำรวจมาเจอทำไมเจอปลอกกระสุนแค่ปลอกเดียวทั้งที่ผัวฉันเนี่ยยืนยันกับตำรวจไปแล้วนะได้ยินว่ามันยิงกัน3 นัด
แล้วที่พ่อเล่าให้ฟังอะกี่นัด
เราก็ว่าสามนัดแค่นี้แหล้ว
สามนัด
เออ
ตอนนั้นพ่อ
แม่บ่อยู่แม่
แล้วพ่อเล่าให้ฟังไหมว่าพ่อทำอะไรอยู่
เรานอนอยู่อูนี่เด้เดี๋ยวอูเราน่ะ
อ่า
เออนั่นอูเรา
พ่อทำอะไรอยู่ตอนนั้น
นอนอยู่อูน่ะ
นอนอยู่อู่
เรามาเลี้ยงควายเนาะ
อ่า
มันไกลอยู่เด้พุ่นน่ะสิบ่4 โมงกว่าพุ่นเด้เกือบ 5 โมงพุ่นละ
อืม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 
เราอันว่ามันเสียงกับพวกเราบ่รู้เนี่ยผู้เฒ่าหูนี่เนาะหูนี่เนาะหูตึงๆเนี่ยเนาะ
อืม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 แต่ไม่ได้ยินเสียงอย่างอื่นก่อนเนาะ
เออ บ่
แล้วเมื่อวานมันมีเหตุ ไฟไหม้ไร่อ้อยด้วยไหม
แม่ก็บ่รู้
เห็นไหม
แม่บ่เห็นแม่บ่เห็นแม่ไปอัดเฟียงอยู่พูดน่ะเลยบ่รู้บ่ได้อยู่หน้าเนี่ย
ผู้ชมคะชาวบ้านคนนี้อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ500
แถวนี้ไฟ
เมตรได้ยินเสียงปืนชัดเลย3นัดแต่นึกว่าเป็นเสียงประทัดเนื่องจากว่านัดที่1กับนัดที่2ตำรวจคาดการมีการเจาะยิงเบื้องต้นคือห่างไปจากทางด้านหลังเนี่ย3 เมตรส่วนนัดที่3ยิงหัวในระยะเผาขนเสียงก็เลยดังก้องไปทั่วไร่เขาบอกอยู่500 เมตรได้ยิน แต่มีหนึ่งคนที่อยู่ใกล้มากเลยไม่ได้ยินเจ้าของไร่อ้อยค่ะคุณประสิทธิ์วันนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคุมตัวประสิทธิ์มาสอบปากคำคุณผู้ชมทั้งประสิทธิ์ทั้งเมียปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยประสิทธิ์เองเนี่ยบอกผมตอนนั้นพอได้ข่าวว่าไฟไหม้ไร่อ้อยผมก็รีบวิ่งไปแล้วก็โทรศัพท์ตามเพื่อนให้มาดับไฟคุณผู้ชมคะวันนี้ได้คุยกับเพื่อนของประสิทธิ์คุณเอ เป็นเพื่อนเจ้าของไร่อ้อยเอบอกว่ามันมีอะไรแปลกๆเขาบอกเส้นทางเนี่ยนะเวลาจากบ้านของเพื่อนๆจะขับเข้ามาที่บริเวณจุดไร่อ้อยที่เกิดไฟไหม้ มันมีทางที่สามารถจะขับตรงเข้ามาได้คือพุ่งเข้าไปทางบ้านของเจ้าของไร่อ้อยบ้านคุณประสิทธิ์ แต่ปรากฏว่าประสิทธิ์บอกกับเพื่อนว่าให้ขับมาอีกทางหนึ่งนะ ใช้เส้นทางอีกทางหนึ่งก็ยังแปลกๆแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้เอะใจคุณผู้ชมคะแล้วก็ไปช่วยกันดับไฟตอนนั้นเองเนี่ยไม่ได้ผ่านจุดที่เห็นศพนายธนพลถูกยิง แต่จำที่ชาวบ้านบอกเมื่อกี้ได้ใช่ไหมเขาเห็นว่าไอ้แก๊งที่มา
อืม
ดับไฟไร่อ้อยอะค่ะ
อืม
วิ่งข้ามศพไปเลย แต่คุณเอบอกหึผมไม่เห็นผมใช้เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งเพราะประสิทธิ์บอกให้เข้าทางนั้น
อื
ไม่ตรงกันแล้วนะคะฟังเสียงค่ะ
ม
3 โมงกว่าหรืออะไร
9 โมง
ว่าไฟไหม้ไฟไหม้เงี้ยมาช่วยดับหน่อยเงี้ยก็เลี้ย
ไฟไหม้อ้อยมาซอยดับไฟแหน่
วซาเล้งกลับมาก็เจอกับพี่เมียเขา อยู่กลางทางพอดีไปไหนก็ไปช่วยก็ดับไฟเงี้ยครับไม่เห็นครับทีแรกยังไม่เห็นครับลงมาถึงเห็นครับ
ดับไฟแล้วแล้วลงมา
จอดรถลงไปก็เดินรีบเดินขึ้นไปเลยลงมาถึงเห็นเห็นพวกก็ตกใจ
โอ้บ่เห็นดอกค่ะ
ไม่รู้นะครับก็ไม่รู้ไม่เห็นนะครับก็ไปดับไฟนู่นก็บุกป่าอ้อยกุมความมือกับเพื่อน
เพราะว่าเพิ่นก็ไปดับไฟเพิ่นฝากสะพายเป้ไหมค่ะไปดับ
ครับ
เราถูกเอาไปตรวจเขม่าวดินปืน
ไฟแหม
สวดครับ
ทางเพื่อนเรามีปืนหรือเปล่า
ครับไม่เห็นครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อพิรุธมันเยอะขณะนี้ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวประสิทธิ์เจ้าของไร่อ้อยไปเป็นที่เรียบร้อย
ไม่จับโปแล้วใช่ไหม
ไม่โป๊ะแล้วค่ะตอนนี้จับจริงแล้วเพราะว่า
จับประสิทธิ์แล้วนะฮะ
พอดูพิรุธทั้งหมดคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนคือตำรวจเนี่ยต้องเรียกแต่ละคนไปถามว่าตอนเกิดเหตุใครอยู่ที่ไหนบ้านของประสิทธิ์เจ้าของไร่อ้อยเขาบอกอ๋อไม่มีใครอยู่ตอนนั้น
อยู่ด้านบนนะ
คนเลี้ยงวัวห่างออกไป500 เมตรบอกว่าได้ยินเสียงปืน
3 นัด
แต่แก๊งที่ไปดับไฟไร่อ้อยอยู่ห่างไปแค่300 เมตรอ้างว่าไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลยเพราะมัวแต่วิ่งวุ่นดับไฟเขาบอกใช้อีกทางนึงมาทางไร่อ้อยด้วย แต่มีชาวบ้านที่เห็นว่าไม่พวกคุณวิ่งข้ามศพไปแล้วคุณมุ่งตรงไปที่ไร่อ้อยจุดดังกล่าวสรุปแล้วประสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชมเป็นคนก่อเหตุตำรวจควบคุมตัวแล้วเอาเปิดภาพตอนที่จับเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาสาเหตุก็เป็นไปตามประเด็นที่ครอบครัวคนตายสงสัยก่อนหน้านี้ก็คือธนพลผู้เสียชีวิตชอบแอบไปเผาไร่อ้อยเขาแล้วเขาเนี่ยเหมือนกับจับมือใครดมไม่ได้ก่อนหน้านี้แล้วเขาบอกว่า1 ธันวาคมมันจะเป็นช่วงที่พวกชาวสวนไร่อ้อยเนี่ยเขาจะต้องแบบหวงไร่เขาเป็นพิเศษจะต้องเก็บผลิตภัณฑ์ผลผลิตเขาส่งเอาไปขายอะค่ะเป็นช่วงที่เขาต้องดูแลเป็นพิเศษแล้วเข้าใจว่าธนพลน่าจะดอดไปวางเพลิงไร่อ้อยเขารอบนี้เห็นคาตาประสิทธิ์เลยยิง แล้วตามเพื่อนมาด้วยเพื่อนที่มาเนี่ยมาช่วยดับไฟจริงนะคะแต่คุณเอคนเมื่อกี้ที่อมรินทร์ทีวีเพิ่งคุยไปด้วย สรุปแล้วเป็นคนช่วยเอาปืนของประสิทธิ์ไปทิ้งทำลายหลักฐานให้เพราะฉะนั้นช่วยกันดับไฟแล้วก็รับโทษร่วมกันด้วยจบ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ